ก็ต้องมีบ้างก็ต้องมีบ้าง แล้วเป็นไงความพิเศษของเรื่องนี้
ค่ะ
ในมุมมองของเราสองคนครับ
เรื่องนี้ก็น่าจะได้เห็นอะไรที่ แปลก เนาะใหม่
ใช่ค่ะ
สำหรับเราสองคนเพราะว่าก็ยังไม่เคย ได้ทำอะไร เยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตค่ะทั้งข้อมูลที่ต้องจำแล้วก็
อ่าใช่
มีคิวบูด้วยแล้วก็มีความลึกลับความน่าค้นหาบางอย่างของ
อืม
เนื้อเรื่องเนาะ
มันเหมือนเราจะต้องมาทำกันบ้านเรื่องคำศัพท์ ต่างๆเหมือนเรื่องที่แล้วก็ต้องทำกันบ้านเรื่องคำศัพท์เรื่องนี้ก็จะน่าจะต้องลงลึกเรื่องกระดูกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นอยู่เมื่อกี้แค่
ค่ะ
trailer pilot นะ
อ่า
ชื่อกระดูกเป็นชิ้นๆ โอ้โหต้องจำละเอียดขนาดนั้นเลย
ใช่ใช่ ท่องอยู่ทั้งวัน
<laughs> เอออันนี้แค่เห็นส่วนหนึ่งเท่านั้นแบบ
ใช่
get a glimpse ว่าแบบเฮ้ยมันท้าทายขนาดไหนในการได้คว้าต้องมารับบทนี้เนอะใช่ไหมฮะ
Yes ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่แน่นอนความพิเศษนอกจากสองคนนี้ยังมีเหล่านักแสดงแล้วก็ผู้กำกับจากเรื่องนี้ด้วยนะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปพบกันเลย ขอเชิญเลยครับ ขอเสียงปรบมือด้วย ปริศนาซากมรณะ สวัสดีครับ พี่ฟิวนะฮะ นี่คือได้ยินว่าทุกคนอยากเจอใช่ไหม ทุกคนรอที่จะเจอ ใช่ไหมครับพี่ฟิว
ครับ ครับ
เชิญทักทายทุกคนนะฮะ
สวัสดีทุกๆคนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะ
อ๋อ
คิดถึงครับ
คิดถึงนะ อยากรู้หมายถึงทำไมทุกคนถึงแบบรอคอยอยากที่จะได้เจอกับพี่ฟิว
ผมรู้สึกว่ามันคงเป็นความทรงจำเป็นความสุขที่ดีจากปิ่นภักดิ์ที่พวกเราทำกันมา ในขอเสียงปิ่นภักดิ์หน่อยแล้ว
ไม่ได้มีแค่นี้นะ ที่รับชมผ่านทางไลฟ์เป็นตะโกนผ่านจอมาอยู่ด้วยอ่ะ เนอะ
ครับ
so much love เลยจริงๆ แล้วก็มาเรื่องนี้ด้วยก็มาเป็นผู้กำกับ
ครับ
แล้วก็น้องๆก็เล่นเหมือนเดิมเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ก็รู้สึกดีใจครับ ดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกครั้ง เราดีใจกันไหมครับ
ดีใจ
เอาจริง
ดีใจค่ะดีใจค่ะ
แน่นอนที่สุดอ่ะแล้วน้องอีกคนเชิญแนะนำได้เลย
สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
ฟรังพร้อมประชานะคะ รับบทเป็นดรฟางค่ะ
งั้นบนเวทีนี้เป็นผู้เปี่ยมด้วยความรู้หมดเลย ใช่ไหมเป็นด็อกเตอร์แบบ
เป็นด็อกเตอร์ทั้งหมดเลยครับ
จบสูงกันหมดเลย
จบสูงกันหมดเลย
ใช่ไหม อะไรนะ อ๋อ ทุกคนอยากรู้จบด็อกเตอร์ต้องใช้ทุนแล้วถ้าจบที่คุณต้องใช้อะไรฮะ งงอีกแล้ว พี่ฟิวเราอยู่กันสองคนเดียวนะฮะ
ผมจะตอบว่าจบที่คุณต้องใช้ใจอะครับ
<laughs> พี่ฟิวทำไมเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ห้ามพลาด must watch ครับ
ก็ มา cheer up กันว่า สองคนเขาจะกลับมารักกันยังไงดีอะ
ครับ
อะไรนะ
อะไรนะ รักอยู่แล้ว ทุกคนบอกรักอยู่แล้ว
ก็รู้ว่ารักอยู่แล้วแต่วันนี้มันก็ต้องรักกันให้มากขึ้นไง อันนี้ผมพูดถึงในซีรีส์นะ
เนาะ ในซีรีส์นะ
ผมไม่ได้พูดถึงอย่างอื่น
เมื่อกี้ไปเห็นเขาด่ากันเนาะ
อ๋อแล้วครับขอโทษ
โหแต่ที่ตัดมาด่าฉ่ำมากเลยฮะ
เขาด่ากันแรงอยู่นะ
ใช่นี่งั้นต้องขออนุญาตแวะกลับมาถามฟรีนเบคกี้นิดนึงเป็นไงเล่นบทรักกันน่าจะง่ายแล้วเล่นบททะเลาะนี่แบบฝืนไหมฮะฝืนไหม
ค่ะ ยากเนาะ
ก็ยาก
ใช่
ใช่ไหมพี่ฟิว
เหมือน เราไม่ค่อยทะเลาะกัน แล้วแบบต้องมาทะเลาะกัน
พอมัน
<laughs> ไปไม่ถูกเลย
ต้องทะเลาะกันแบบหมายถึงว่าใช้คำพูดรุนแรงอารมณ์รุนแรงอะไรเงี้ยก็จะแบบ
ใช่ เออ
เออเอามาเบคกดกันอะไรเงี้ยมันก็แอบยากนิดนึงใช่
ใช
เมื่อกี้ดูก็ตกใจยังไม่ตายเหรอโอ้
่ อื
โห
ม
ดุดัน
มันก็ต้องแบบคุยกันหน้าเซตว่าแบบโอเคเดี๋ยวเรา
อ่ะ
โกรธกันตรงนี้ใช
อ่ะตรงนี้ก็คือกดกันหลังจากนี้ก็อืมใช่
่
อะไรนะอะไรนะ โอเคโอเคตอนนี้ก็โกรธกันหลังจากนี้ก็
หลังจากนี้ก็ หลังจากนี้ก็ปกติไงคะเป็นปกติ
ปกติก็คือ รักกันเหมือนเดิมนะฮะโอเค ตามนั้นนะโอเคครับผมอ่ะให้ พี่ผู้กำกับครับ พี่ฟิวได้ฝากนิดหนึ่ง
ผมว่ามันเป็น ผลงานอีกเรื่องหนึ่งอะที่เราน่าจะ มีความสุขในการทำงานแล้วก็น่าจะยกระดับ skill ของนักแสดงทุกๆคน เพราะเรื่องที่ พอทาง Idol Fact ทางพี่เจน ติดต่อมาแล้วรู้สึกว่ามันยากมาก <laughs> เวลา2 วันเมื่อกี้นี้ที่เราถ่าย pilot กันรู้สึกว่ามันต้องใช้พลังงานอย่างสูงแล้วก็
น้องๆอย่าแอบบ่นว่าบึกเหนื่อยนะฮะตอนต้น <laughs> มีใช้พลัง
เอา เมื่อกี้แค่ เบื้องหลังแค่ฉากที่เขาทะเลาะกันนะฮะเบกกี้เนี่ยพอบอกไปเบกกี้เขาก็แบบหันหน้ามาแล้วบอก ในชีวิตหนูไม่เคย ทะเลาะกับพี่ฟรีเลยค่ะ ผมพูดอะไรผิดปะครับ
ไม่อะ
ผมก็พูดตามจริงที่บอก
ครับ
ส่วนของฟรีบอกว่ามันต้องด่าเขาตอนแหลเขาก็บอกหนูไม่เคยด่าเบกกี้ค่ะ พี่พูดถูกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเพิ่งเคยลองครั้งแรก
ก็
แล้วก็จะไม่มีอีกแล้วด้วยก็กลับมารักกันเหมือนเดิม
ใช่ก็ต้องมาเอาใจช่วยลุ้นกัน
ครับ
ว่าเขาจะ อะยังไงแล้วก็ในส่วนของแอคชั่นอะไรแบบนี้ครับก็ อย่างที่เห็นนะครับแอคชั่น
ดูเดือดดูเดือด
ไซไฟดูเดือดหมดทุกอย่าง
แล้วถ้าให้นิยามเรื่องนี้ว่ายังไงฮะเมื่อกี้เรียงยืนคุยกันเลยเอ๊ะนิยามยังไงนะมันเป็นไซไฟนิดๆไหมหรืออะไรยังไงดีฮะ
มันครบรสนะครับ
เอามันครบเลยเนาะ
ใช่ครับผมพยายามจะทำทุกอย่างให้มันดู
ครับ
สนุกขึ้นดูมากขึ้นแล้วก็อยากให้
ครับ
แฟนๆเห็นว่าแบบ ทุกๆคนหรือทั้งฟรีนเบ็คหรือพวกเราพยายามจะยกระดับทุกๆอย่างให้มัน อย่างที่ Idol Fact อยากจะทำเรื่องนี้ครับ
เยี่ยมครับขอบคุณมากครับอ่ะฟรีนเบคกี้เชิญฝากได้เลยครับกับเรื่องนี้
ก็น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคน อยากเห็นอยากดูแล้วกันก็จะ ตั้งใจแล้วกันค่ะแล้วก็เต็มที่เหมือนเดิมแล้วก็ อยากให้เพิ่มเติมอะไรหรือว่ามีอะไรที่แบบว่าอยากให้ใส่เข้าไปเพิ่มก็เดี๋ยวจะกลับไปอ่านนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เบคกี้ครับ
งั้นเดี๋ยวเบกกี้ฝากเป็นภาษาอังกฤษให้ Interfan ด้วยแล้วกันนะคะ So yeah.
เลยฮะ
<laughs> Hi Interfans and everyone watching live streaming at home. So this was Cranium. I hope you guys enjoyed it, but it's just a pilot, so if there's anything you have feedback, anything you want to add, you can also like let us know, because we always like to have feedback and we can work on it together. And we're gonna work very, very hard on this. It's gonna be tough, but as long as we have your support. Do we have your support? Yeah, so let's get through this together. So, yep, Cranium coming soon, I guess.
ติดตามกันได้เลยนี่คือปริศนาซากมรณะครับขอบคุณเหล่านักแสดงและผู้กำกับด้วย Big Big Round of applause ขอบคุณครับขอบคุณน้องๆเชิญพักผ่อนได้เลยครับ เสียงดังมาต่อเนื่องเลย ว้าวเป็น